โอ้ยขอโทษพี่น้องไอคันคอ
ไข่ประตูแจ้งอยู่บ่
<coughs> แจ้งอยู่มาหนาเบิ่งเด้
แจ้งว่าโอเค
ไปจะหน่อย
ไข่แจ้งรถเออ
เอากินกิน
ติดไข่จังหน่อยนะติบเข้าตั้งลุ่มเนาะจะบ่บังไปนั่งทางนั้นเจ้าตั้งน้อยมาตั้งตั้งเสียเนาะ
อืมนั่งนั่นแหละกินข้าวพี่น้องอ้าวสบายดีพี่น้องจักดอยจักใด
อืม อาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเรื่องหมกบวบเช้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องมีตำหมึกถั่วต้มไก่แจ่วเพี้ยปิ้งซีน
จิงสำลา
โอ้ยกินคือเก่าอีกของแซ่บๆทั้งนั้น <laughs>
ป่นปลาวะนี่อืม
อืมป่นปลากินเบิดเสีย
กินเบิดแล้วโอเคสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกกูทุกคนทั้งไทยทั้งลาวนี่แหละทั้งต่างประเทศทุกคนนี่แหละมากินข้าวยามมื้อเช้านำกันพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่นอยากแฮงเพราะมันสวยแล้วเด้ไผเอ้ยเอารถเบนซ์มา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 พี่น้องกำลังแซ่บหนึ่งพักเป็นอาหารแซ่บๆทั้งนั้นนะป่นปลา
ลงมือก่อนได้บาดเนี่ย อืม
ต้มไก่ก็อยากสดน้ำเอากินกินกินมามามาพี่น้องส่วนหลายเทื่อนั่นพี่น้องพี่น้องหายดอกบ่ส่วนก็ญาติพี่น้องบ่กินน้ำของนั่นสิก็ได้มันมีบะเยกบะย่อยอันนั้นอันเป็นตาแซ่บเบิดทุกอย่างนะกินป่นก่อนครั้งแรกก็ได้อยากป่นรถเข้ามาดูเอาทางเนาะเนาะ
กลาเซล
มา
อืมเดือนนี้เอง
วันนี้มีกระดาษแซ่บบ่ติ
อืม
หนึ่งหย่อยมาค่ะป่งทำไมได้หลายมันหลายแสหลายว่าเก็บตัวแห้งป่งเนาะ
อืมไปสวนยามหนาวแห้งงามพ่อแม่พี่น้อง
นางนั้นบอกเก็บไปให้ยังบ่เก็บไปไม่เวลาพี่น้องเวลาน้อยหน่อย
คุยกินนะจะจำนะ
คนทำงานนี่บ่ได้คอยมีเวลาหรอกพี่น้องเวลานี่หายากขนาดเนาะ
อืมแมงมี่ อืมบ่ยามใดยามใดก็บ่มีเวลาแหล้วว่าซั่นซะ
วันอาทิตย์วันเสาร์ อืมบักบวบ
เอาบจานตรงเลย
ไว้เอาแล้วเนาะเอาไปเถอะ
อืม
กินบักบวบก่อนพี่น้อง เพราะว่ากินป่นกินบักบวบหนึ่ง เนี่ยหมักได้หนึ่งบักบวบ จะบอกว่าเฮ้ย
บ่ กินมันต้องใช้จานเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมาบวบมันพอมันมีน้ำ เนาะ ปิดเสานี่สดๆร้อนๆ
มีจานมีเสียงติ
อืม
หนึ่งกินกระป่น แซ่บ กินข้าวก็ เป็นสิบโมงเลยวะเนี่ย
จับไปเบิ่ง
ขออนุญาตเอามือด้วยพี่น้อง หยิบตอนไก่ก่อน ไก่ก็อยากกินต้มไก่ เพราะว่าอ้อจะมาแซ่บจากอ้อจะพัก นะไก่ยำ ใส่ผักสารพัดนะ ยอดบักเอื้อยอดบักน้อยยอดบักบวบ ผักขาดเนาะ
อืม
แกงโบะ
ผักขี้กาคือบ่กินแน่เนี่ย
มันมาติดเชื้อดู
อุ้ยกินเจียวปลา
อืม ตัวนี้บ่มักบวบแต่เราเป็นหยัง มันมักกิน แต่ก็น้อยมัก
แกงหน่อไม้ขน้อยก็บ่มักใส่แต่หมู่ก็ว่าแซ่บ
อืมเออ
ขน้อยแปลว่าบ่มัก
เมื่อคืนนี้กินน้ำหวานพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่ว่าพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวแลงเลยเลย
กินน้ำหวานสองคนผู้ละถ้วยนอนเลยบ่ได้กินข้าวก็ได้ไปได้แล้วก็บ่อยากก็ก็บ่บ่เป็นหยังเนาะก็โอเคอยู่แล้วนะก็น่าบ่เปลี่ยนอาหารกินนะก็กินแต่แนวเก่า
<laughs> กินอย่าจ้ำ
อย่ามันเบิด
มันสิบ่เบิด
อย่ามันเบิด
อืม
กินผักหลายๆ
ยอดมังหะนี่มักหลาย
บ่ได้เอาซี้นมาป่นเอาก็ดอกป่นซี้นป่นไก่กินยอดผักนะถ้ามันป่นปลาเนี่ยเฮาอิ่มน่ะอยากกินป่นซี้น
น่าก็ยังป่น
มาเฮามียอดผักกินป่นน่ะป้าน้อยนี่มักป่นในส่วนหลายของกินน่ะ
ตำถั่วมันมักหลายซะหน่อย
ขน้อยให้อิ่มตำบักถั่วตำบักแตงกินบ่ได้บ่น่ะบ่ได้หลายมื้อเดียวขน้อยก็อิ่มเขาต้องมีซดน้ำ
อืมสดไม่แห้ง
ปลาก็บ่ได้ต้มกินจักเทื่อต้มปลากินกันเนาะต้มกินจักว่าแซ่บแล้วเนาะ
ก็แซ่บคือกันนั่นแหละ
ต้มซดน้ำต้มส้มกินซดน้ำมื้อนี้วันเสาร์พี่น้องมีงานเฮ็ดพากันนั่งอยู่เรือนเรื่อยๆเวียกอยู่เรือนก็หลายอยู่เวียกอยู่เรือนก็มีหลาย
ครับเข้ามาเรื่อง
มื้อนี้เขาเปิดอันกระดาษแซวติ
อืมเฮือนอีนี่เด้เฮือนคุณแม็กน่ะ
บ่
อืม
มันสิย้ายเรือนบ่มันจะเปิดกระดาษแซว
เครื่องเขาหลาย คือเครื่องเฮาแหละเป็นคันรถปุ๊ซื้อมาหาบ่แม่เป็นน้องนุ่งบ่เบิดซื้อทุกปีทุกปี
มันนี่ของดูของมันไม่นุ่งแต่เดือดเดือด
ของเด็กน้อยแห้งเต็ก
นุ่งดำเถื่อสองเถื่อ
นุ่งสองเทื่อสามเทื่อก็ทิ่มเลยเด้ซื้อก็บ่แม่นมันถูกได้
ลูกเนาะขอโทษดันออกมาแตะปากมีกระดูก
อืม
มื้อนี้ลูกสาวยังอยู่โอไฮโอบ่พวกไปเด่นไปเที่ยว
ตัวหนึ่งซาวสามสิบดอลตัวละร้อยก็มี
ไว้นั่งนี่ตัวละร้อยปลาย
แม่ก็เก็บเสื้อลูกกันนุ่งถึงทิ่มไปเสียดายพ่อแม่พี่น้อง
ลงไปเฮ็ดงานนี่
เด็กน้อยเขาบ่สนได้เขาบ่นั้นเขาบ่นุ่งได้สิ่งเขาบ่นุ่งก็คือบ่นุ่งว่าซั่นซะ
เป็นกระโปรงกระโปรงเขานุ่งนำเถื่อนะแม่นสิได้แม่เก็บมานุ่งเป็นจังไดล่ะคนอยู่มีกายนะเขาบ่เขาบ่นุ่งเครื่องซับเนาะ
ตั้ง
มีแต่มีแต่เฮานี่แหละนุ่งเครื่องซับซ้ำได้
พ่อแม่เพิ่นเสียดาย
ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็
เขาเพิ่นบ่เสียดายเด้เด็กน้อยเขาเกิดอยู่นี่
จนขาด จนขาด
เกิดบ่อนสนุกว่าซั่นซะ
ก็บ่สนุกเขาก็ทำงานเขาเอ้ยไอ้สนุกก็บ่สนุกดอกเขาทำงานอยู่คือกันแต่บัดมาเขาว่าเขามีความสุขแบบนั้นการเดาะช้อปปิ้งเฮ็ดจั่งใดล่ะแต่ละอาทิตย์ก็ไปช้อปปิ้งคุทิศ
นอนก็นอนฮ้อนก็บ่ได้ ก็เกิดบ่อนสนุกนะจะอยู่บ้านเราจะมีว่าเครื่องนุ่งลายกระดักกระดอ
เพราะว่าระหว่างเราบ่ได้หาเงินบ่ได้
อืมเป็นอย่างนั้นเหรอ
อยู่นี่เขาหาเงินเองเขาบ่ได้เกี่ยวเขาหาเขาหาได้เขาก็ซื้อนุ่งซื้อถือตัวใดเขามัก
คืออยู่บ้านเราจะอยู่ได้วะเขาฮ้อน
บ่ได้อยู่ประเทศเรา
เบิ่งอยู่เมืองนอกเนี่ยนะก็น้อยหนาวเขามันฮ้อนเปิดแอร์ตลอดเบิ่งเฮือนเขาโอ้ยรู้เลยว่า
เย็นบ่เย็น
เงินคำเบิดไปแบบนี้แล้ววะฮ้อนบ่ได้เด้บ่ได้คือเฮาได้เฮาซ้ำได้ซ้ำหนึ่งเฮาก็อยู่ได้
มักบวบเด้อพี่น้องบ่แม่นหยังใดแต่ว่ามันหยังเขียวๆอะ
อืม
พี่น้องตามมา
อืม
มักบวบอ่อน ยามกินนี่ก็บ่เท่าใดหรอกบัดนี้เราไปยังอยากปลูกก็บ่เข้าใจ เนาะ
อืม
ผักนางอ่างหญ้า
เห็น เห็นบ่เด็กน้อยบ้านเฮาพ่อแม่พากินหยังกินเบิด
เด็กน้อยเราบ่กิน
เด็กน้อยอยู่เมืองนอกบ่ได้คือเด็กน้อยบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าลูกไผ
เออ มีความหนึ่งคือบอก สิเดาให้พี่น้องฟัง เขาถามมา ก็แชตมาถามว่าอยู่เมืองนอกคือแหล่แท้วะเขาว่า เขาว่าข้อยนี่นะ
อืม
ขนาดมันเป็นผิวแนวนี้มันแต่ใดล่ะนะที่ในขา
ตากแดดวางหนึ่งเด้เฮ็ดทวนเฮือน <laughs> ฮ้อนฮ้อนปานตากแดด
ผัวพาไปตกปลาก็บ่แห้งนะ บ่ขาวขะน้อยบ่ขาวมาอยู่เมืองนอกก็บ่ขาวพี่น้อง ดำ ไปอยู่เมืองไทยขะน้อยก็คือขาวแน่พุ่นน่ะ เนาะ มันนี่ดำมันเป็นน้ำหนาบ่นี่นะ
มันเป็นน้ำพันธุ์เขาปลูก <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่บางคนน่ะเขาดำเข้ามาตรงเมืองนอกเขาขาวบางคนบางบ่อน บัดอยู่ไอว่าเขาก็ขาวเด้จ้ะมาอยู่นี่เป็นหยังหน้ามันบ่ไง
มันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนแปลง เอาอยู่เมืองไทยนี่ เขียวยุ่งๆบ่
แบบอืมแบบนางอ้อม นางอ้อมอันอยู่อัน หยังลอสแอนเจลิสบ่ อยู่อเมริกาเขาบ่เกลียดคนดำคนขาวส่วนหลายนี่ คนต่างชาตินี่เขาสิมักคนดำ เขาบ่มักคนขาว เห็นคนดำนี่เขาแนมคือหยังน่ะ
มันถึงหัวเฮาเด้เบิ่งจากเขาจากดำตากแดดพ่อแม่พี่น้อง
เขาแนมเขาว่าผิวเขางามเขาว่าผิวเขางามนะฮะ
เฮาก็ฮ้อนนะ
เราได้มั่นใจ มั่นใจนำเขาเจ้าว่า ผิวนี่แหละผิวงาม เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่มักขาว หมู่คู่เขาเจ้าก็ว่า
เฮาไปจากขาวเขาไปจากดำ <laughs>
คนดำนี่บ่อัน คนต่างชาติเขาเอาเมียอยู่ไทยนะเขาบ่เอาคนงามเห็นบ่
อืม
เอาคนดำๆเห็นบ่ เพราะเขาจะได้คนดำเขาบ่ได้คนขาว เขามักคนดำ
บัดลูกซอสออกมาพุ่นมันงามพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นอันคนบ่งามนี่นะอัน เป็นคน ที่เขาจะมักผิว มักผิวพรรณ
กินไปไหมตอนไก่
เขาว่าผิวเนี่ยมันงาม ผิวสีโอเดียงงาม เขาจะมักกว่านี้ คันขาวคือไม่เท่าไก่เฮือนนั่นยังว่าว่า ผิว Khamphai นี่ผิวงาม เขามักผิวเจ้า แต่เราว่าคนขาวนี่ผิวบ่งาม มันบิดามันยามน้ำมามันจะแตกสีสีดอกๆเราว่า มันบ่เป็นหยัง ยามหนาวยามร้อนก็ซ้ำนี่
อืมแซ่บกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้ย่างออกไปนอกนี่นะถือว่าเฮือนนี่เขาจะแนมเขาคือหยังน่ะ หมู่คู่กันนั่นแหละ จะอ่อน ตัดหญ้าเขาก็ ใส่ถุงข้าวสารตัวนี้ย่านแดดยิกจอด <laughs> ใส่ถุงขายาวไปตัดหญ้าก็ได้ ออกสวนออกหยังกันชวนนะก็ใส่ถุงขายาว ยันดำเขาไปบ่ใจกินเขาได้แห่งดี อืมมันแปลกกันนั่นนะแต่เขาบ่เลือกชนชั้นนั้นชนชั้นนี้พี่น้อง บ่เขาบ่เลือกเขาเลือกแต่ว่าผิว เขามักผิวคนนะเขาก็ย่องว่าผิวนั่นผิวนี่งาม อยู่คนเมืองลาวเฮาเมืองไทยเมืองลาวเฮานั่น ลูกกับแม่ก็จะได้แต่ผิวขาว เมืองนอกนี่เขาบ่ตีเขาจะได้ผิวดำอีกแต่แป้งครีมมันยังก็บ่มีอันอันขาวเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาเฉพาะคนขาว เขาขาวบ่แห้งเขาจะเอามาหยังขาวเขาว่า ก็แม่นความเขาลูกสาวบอกอยู่เด้ แม่บ่ต้องไปแคร์ดอกเรื่องว่าเฮาดำนะ คนดำนี่นะเขาจะมักบาดนั้น ก็แม่นำอ้อมขาวอ้อมกาวเขาเจ้าก็บอกอยู่ คนผิวดำงาม เฮาก็บ่แม่นดำอีหลีเนาะ ดำเป็นสีบราวน์เนาะ
อืม
สีช็อกโกแลต คนดำอีหลีก็มีก็พวก แอฟริกาดำเขาก็ดำมัน แต่เฮานี่มันดำพอส่ำหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวนี้คนดำมาหลายก็แฮ่งได้แต่ มันก็จะเป็นลูกคนดำหลายน่ะ ตำรวจตามโรงงอกโรงงานก็มีแต่คนต่างชาติหลายเลยพี่น้อง หลายอีหลี
โอ้กินอิ่มคักผม
อิ่มนะ
อืม
บ่กินน้ำบานบ่
บ่กินข้าวอิ่มเลย
อ๋อ กินน้ำบานนี่เป็นหยังน่ะ
ไม่เหมือนกัน
บ่พอละ อิ่มแล้วคือเศร้าบ่กินหลาย อยู่บ้านเฮาหาแต่แนวขาว โตตนผิวพรรณจะขาว อยู่เมืองนอกบ่ขาวก็ได้ บ่ขาวก็งามอยู่เขาเจ้าว่า แล้วเขาก็บ่เลือกว่าคนงามบ่งาม แต่ว่าขอให้คนเฮานี่อยู่ถูกต้องตามกฎหมายโอเคอยู่ เอ้า เอาเรานี่จากเจ้าว่าอยู่ประจำพุ่นเนาะ อันนี้บ่แซ่บบ่ จะบ่เข้าปีกอีก
อร่อยอยู่ อืมชิม
ร้อนบ่ร้อน หนาวบ่หนาวหรือร้อนก็แม่นเหือออกแม่นบ่
อืม
เออเจียวบ่เอามาหมอนี่ อันนี้เฮ้ยไปนะ เอาบ่
บ่
เสียเทื่อนึง
ได้
กินข้าวเป็นตาแซ่บ บักบัวก็บ่กินนำเลย อันนั้นปีหน้าสิปลูกอยู่บ่บักบวบนี่
มันบ่อยากปลูกชอบอยู่ปลูก
ปลูกบ่ทันก็อยากได้ล่ะ ไปซื้อเขาบ่บ่ะ มันเป็นเคมีเด้
เบิ่ง เบิ่ง
ปลูกกันเขาจะปลูกกันเฮาปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่เคมีคือเขาเจ้า พอเขาจะปลูกขายเขาเจ้าก็มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่นะเฮาบ่อยากกิน แซ่บนะเนาะ <coughs> เราโทษทีพี่น้อง
ไอ้นวดฮะ
<coughs>
อืม
บ่ว่ากันพี่น้อง ความในพยาธิอันไอก็มันเปิดแอร์หลายเบิดคืนเบิดมื้อก็เลยไอ
อืมอิ่มฮ้อน
อย่าดอกเมียนถั่วไม่ไปไปหมดพดคลิปไป
อ้าตัวอิ่มครับเหือแตก
กินหลาย
โอ้ตัวตัวเจ็บหัวเข่า
เอา
อืมเอาโอเค
เอาถิ่มมันได้สิ
ทิม
โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ต่อไปพี่น้อง ก็กำลังใจจากพี่จากน้องได้เด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนทุกคน บาย